ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องที่รู้จักกันในเกม แกล้งไปจีบเพื่อนผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนผมเนี่ยจะมีปฏิกิริยาการตอบสนองต่อผู้หญิงที่มาจีบหรือว่ามาคุยด้วยยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะชวนทุกคนมาเล่นด้วยกัน ในตอนนี้นะครับผมจะเล่นประจำอยู่ที่เมือง WAN D City เป็นเมืองที่กำลังจะเปิดในวันที่ 18 เดือนนี้ก็อีก 2 วัน เพียงแค่กรอก whitelist ก็สามารถเข้าได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งดิสเซิร์ฟไว้ใต้คลิปนี้ ยังไงก็เข้ามาสนุกด้วยกันนะครับที่เมือง WAN D City ไปดิเปา ไปหาไอ้สองคนเมื่อกี้ไอ้บ้านแก๊งอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็ไปแบบว่าไปอ่อยไปขอเงินไป มันน่าจะให้อยู่เดี๋ยวดูว่ามันจะแบบ
อยู่ไหนอ่ะ
มันจะเป็นสายเปย์หรือเปล่า
อ่อยไม่เป็น
เป็น เมื่อกี้หมอยังทำได้เลย
อ่อยไม่เป็น ก็แค่พูดปกติใช่ใช่
ใช่เหรอ ไปดิ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ไม่งั้นก็โทรหามันได้บ้างมีเบอร์มันมีเบอร์มันไม่ใช่หรอ มันเคยโทรหาไม่ใช่หรอ
มีเบอร์แต่ไม่ได้เมมไว้
เอ้ยไหนลองกดดู กดดู เดี๋ยวดูให้ ไอ้3424เนี่ยโทรไป
ใครอ่ะชื่ออะไรนะ
เออ อันนี้มันชื่ออะไรวะ ลืม
ฮัลโหล
เหรอ
ฮัลโหล
ว่า
ถามมัน
พี่อยู่ไหนเหรอ
เออ ถามมัน
กำลังจะไปกระทืบตำรวจแป๊บนึงช่วยเสกก่อน
อ๋อ
แล้วอยู่ไหนอะ
บ้านแก๊งบอกไป
เอออยู่บ้านแก๊งอ่ะ
อยู่บ้านแกงเหรอเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
มาหาหน่อยได้ไหมอ่ะคิดถึง
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกำลังตีตำรวจ7 คนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
มามาเร็วๆเลยได้ไหมอ่ะคิดถึงอ่ะ
ได้แป๊บนึง
ได้
มาเร็วๆเลยนะคิดถึงไม่ไหว
ได้ได้ได้ คิดถึงไม่ไหว
โอเค
โอเค
โห และนี้บอกว่าอ่อยไม่เป็น
เอาไม่เป็น
เอาอันนี้ อะไรอ่ะ
ยามไง
อ๋อ มันมีไอ้ท็อปด้วย
เฮ้ยสองคนเลย
สองคน เอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะขอสองต่อสองได้ไหม คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
กางเกงดำ
เกงดำเหรอ เกงดำไหนอ่ะ
ใช่
อู้เยอะเยอะนี่เหรอ
เป็นไงบ้างน้อง
เหี้ยแม่งพาไปฆ่าไอ้เหี้ย
มานี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ว่าไงเบาๆ
พาไปคุย
ไปไหนอะ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ไกลๆเลย <laughs>
อยากอยู่ได้สองต่อสองอ่ะ
ได้เหรอวะไว้ใจไม่ได้วะ
ไว้ใจไม่ได้ด้วยเหมือนไม่เชื่อเนี่ยเป่า
ไม่อยากบอกเพื่อนได้ไหมว่าอยากอยู่สองต่อสองอ่ะไม่
เฮ้ย ใครเออใครตามมาเขาตามมากันอ่ะ
ไม่ดีตามมาทำไมไม่ได้เยอะแยะอะ
ได้ มันไปแล้ว
มันไปละ
ให้พูดไงต่ออะ
อะไรก็ได้ไปเลย
ไม่พูดลงเอ็มพี่เอ็ม
มีอะไรอะ อะไรนะ
พี่เอ็ม
ว่า
ช่วงนี้หนูรู้สึกแปลกๆอ่ะ
รู้สึกแปลว่า
ช่วงนี้หนูหนาวหนาวร้อนร้อนเย็นเย็นๆอ่ะ
อ่า
เหมือนตัวร้อนไม่สบายอ่ะ
ไปกินยาฮะ
อ๋อเหรอ
คือแบบ
เอาไงต่อ
อะไรก็ได้
เล่นไม่ได้พี่เอ็มเล่นไม่ได้ได้เลยโดน
เล่นไปเลย
ทำไมอะ
ด่า
ไม่ได้ เออ แต่เอาไอ้ท็อปก็ได้นะ ไอ้ท็อปนี้ไหลเลยล่ะ
หืม พี่เอ็ม
แล้วมันถือไม้อะไรวะเนี่ย
ว่า
อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมีอะไรจะบอก
ไอ้อย่าไปบอกมันอย่าไปบอกมัน
ว่า ไว้ใจไม่ได้นะว่าวงการนี้มาอยู่ยาก
คิมิโนโตะ
คือ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
บอกมันแค่เล่นมุกก็ตามไม่ทันบอกมันไป
เออก็แค่เล่นมุก
เปาขึ้นรถคันนี้
ไปเลย
บอก
ไปไหน
ไปเลยขับไปเลยขับไปเรื่อยๆเลยไปเที่ยว
ไอตัวนี้ไหลแน่นอนเปาเชื่อดิ
อยากไปเที่ยวเหรอ
นะไปเที่ยวทะเลกัน
ไอตัวเนี้ยตัวดีเลย
นะ
แปลกๆกับเราอ่ะ
แปลกๆอะไร พี่หมี
<laughs> มี
เออ
อะไรหรือเปล่า
แบกแบกหน่อย
แปลก
แบกหน่อย
ไปทำไมบ้านแกง
พี่หมีกดตัวบีแล้วเอ้ยพี่หมีแบกดีไม่ใช่อุ้มไม่ใช่ขี่หลัง พี่หมี
เออ
แล้วก็เดี๋ยวพี่หมีกดอีโมดท่านี้นะ
ว่า
ท่าที่ เออ
ว่า
เดี๋ยวพี่หมีกดเดี๋ยวพี่หมีกดท่าที่232นะท่า
ทำไมเงียบ
จะเล่นอะไรกันวะเนี่ย
นั่งอ่ะ
เปาเล่นอะไร แล้วใครโทรมาอีกอะ
แป๊บนึง
น่าจะอันนั้นแหละ
ใครโทรมา
ใช่ไอตัวนั้นเลย
ตัดเลยไหม ตัดเลยไหมตัดเลยไหม
ตัดไปเลยตัดไปเลยตัดไปเลย
อ่านั่งแล้ว อ๋อมันจะอ๋อ
ฮะ
โอ้โห
มันจะควงว่างั้น
อืมเอ้า
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนก็อยากอยู่ใกล้ๆชิดๆอ่ะ
มันโทรมาไม่หยุดเลยเปา
แป๊บหนึ่งนะมีคนโทรมา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คิดถึงกันมาหาหน่อยดิ
ฮะ
คิดถึงกันมาหาหน่อยดิ
ไปไม่ได้แป๊บนึง
เร็วๆคิดถึงรีบมาหาเลย
เมื่อกี้ตามมุกไม่ทันแล้วตอนนี้มาบอกคิดถึงมาหา อะไรวะเนี่ย
อืม
เรามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อยู่ตรงนี้ก็อุ่นดีเนาะ
ทำไมอยู่ดีๆเราก็แปลกแปลกแปลกนะเราอะ
อืมไม่แปลกใหม่ตรงไหน อึดอัดไหม
ฮะ
อึดอัดไหม
ไม่อึดอัดแต่งงอยู่
อ๋อ งงอะไร
งงอยู่
เอ้า
ทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราอะ
ทำอะไรอ่ะ
แปลกๆออกมาแปลก
ก็อยู่กับพี่ท็อปไง นั่งไม่ได้อ่ะอยากนั่งตักอ่ะ
ๆได้นั่งได้
เป็นไงดูเสียงมัน
แป๊บนึงเราย้ายที่ โอเคเขาไม่ออนดิเหรอ
อืม ก็ไม่
ทำไมไม่ออนอ่ะ
อืมไม่อ่อนอะก็ไม่อยากอ่อน
ฮะ
ก็ไม่อยากอ่อน
ทำไมไม่อยากออน
ก็ไม่อยากอ่อน
เอามีวับเฟซไหม
โอ้โห
เอาแล้วถามว่าเฟสเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งไหล
โอ้
บอกเลยว่าตัวเนี้ย
เอาเฟซเลยเหรอ
<laughs>
เปาก็บอกว่าก็เฟซยังไงที่เปาไปกดติดตามมันอ่ะมันบอกเลย
เอา ก็เอาอันนั้นไว้ก่อนไง
หืม
กดไปกดติดตามเพจเออ
ก็เฟซไอซีที่กดติดตามเพจไปแล้วอ่ะ
เอาเปาอะไรนั่นน่ะนะ
เออใช่
นั่นมันเฟซอวตาร
อะฮะ
ใช่ไหมมันเฟซอวตาร
อืมก็ใช้แล้วไปก่อนได้ไง
อ๋อ
อืมกดไลค์กูด้วยแม่ง
ไม่ใช่เหรอมันอันนี้เหรอ
ไม่นอนอีกอ่ะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงดังจวบเลย
แสดงว่ามันเข้าไปดูละ เปาเปาเปา
เอายาเหรอ อืม
บอกมันถ้าอยากได้เฟซจริงก็อ้อนหน่อยดิบอกมันลองดูว่ามันจะ
เฮ้ย
เออแกล้งมันไง
เฟซจริงเลยเหรอ
ไม่ แค่แบบว่านี่มันอะเออลอง
เฟซจริงเลยเหรอโห
ทำอะไรอ่ะ
ดูว่ามันจะอ้อนยังไงไง
ฮะถ้าอยากได้เฟซจริงให้อ้อนก่อนดิ
อ้อนยังไง
ฮะก็อ้อนก่อนดิ
ขอเฟซจริงหน่อยได้ไหม
อ้อนก็อ้อนกว่านี้
ให้อ้อนยังไงเราอ้อนผู้หญิงไม่เป็น
เอ้ยก็อ้อนปกติไง
ไม่เคยอ้อนแล้วอ่ะมันจำไม่ได้แล้วว่าต้องอ้อนยังไง
มันจำไม่ได้ด้วย
นี่ไงก็ฝึกไงอ้อน อืมอ้อนก่อน
ขอดูหน่อยนะ
ขอดูหน่อย
อ้อนก่อนอ้อนก่อน
ก็ขอวาร์ปหน่อยไงขอเฟซหน่อย
ไม่ให้อ่ะ
ทำไม
อ้อนยังไม่สุดยังไม่ให้หรอก
ไม่สุดยังไงสุดแล้ว
ไม่เอาถ้าได้แค่นี้ก็ยังไม่ให้หรอก
โอ้โห
เนี่ยให้ถ้าสมมติขับถึงตรงนู้นแล้วถ้ายังอ้อนไม่สำเร็จไม่ให้แล้วนะเฟซอ่ะ
เลือดไม่เหลือแล้วนะ ตรงไหน
น่าเห็นไหมด้านหน้า
เขานู่นเหรอ
ใช่เขาหน้า
ไม่เขาอ้อนยังไงเขาอ้อนไม่เป็นอ่ะก็ไม่อ้อนไม่เคยอ้อนผู้หญิงแล้วว่า
ก็อ้อนดิ ฝึก
ล่าสุด มีแฟนไปล่าสุด2 ปีที่แล้ว
2 ปี
เธอเขาไม่ได้คุยกับผู้หญิงเลย อ้อนยังไง
ทำตัวน่ารักทำตัวน่ารัก ว้าย
เขาตายเนี่ยนะเขาน่ารักพอไหม
อะไรกันเนี่ยตายสลับกันเนี่ยตอนเนี้ย
เขาตายเนี่ยน่ารักพอไหม
สลับกันไป
เขาตายเขาพูดได้ไหม
อืม
เขาตายเขาพูดได้ไหม
ได้พูดไปดิ
เอาได้เหรอมันไม่ roleplay นะน่ะ
เออตอนนี้ไม่ต้องโลวง roleplay แล้วไม่ roleplay ตั้งแต่ขอเฟซแล้ว
<laughs>
ยังจะถามคำว่าโซเว
แล้วทำไมไม่ให้อ่ะ
งั้นก็อ้อนก่อนเออจะถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะ
นี่ไงก็อ้อนอยู่แล้วให้ทำไงนะ
จะถึงแล้วนะ
ขอ
เออดิขออันนี้เลยเหรอ
ดูว่างเนาะ แปลกๆกับเราอ่ะ
เรียบร้อย ไม่ต้องไปไหนกันแล้ววันเนี้ย
เอ้ย จบยังไงอะช่วยคิดหน่อยดิ
จบยังไงหรอเปาก็บอกว่าให้ไปแล้วก็บอกว่าโมเมนต์เกมบอกมันพูดรอบสุดท้ายถ้าแบบว่าถ้าไม่พูดก็ จะไม่ให้แล้วนะ
จะพูดให้พูดให้มันต้องมีคำให้เขาพูดดิ
คำอะไร
ต้องแบบคำให้เขาพูดอะ
ไม่งั้นเปาก็สะกดโมเมนต์เกมให้มันอะเดี๋ยวมันจะงงไงพอ MOMENT มันก็ อาจจะอันนี้ไง
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะคิด
อ๋อ
เออเอาแบบตัวสะกดให้มันอ่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวพิมพ์ยัง
เตรียมแล้ว
จะพิมพ์ในไหนเนี่ย
เฟซดิ
เข้าสองหน้าจอเหรอ
ในโทรศัพท์ ในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์
ฟังนะสะกดทีละตัวนะ
<laughs>
M O
เอ็ม
M E N
<laughs>
T G A M
ต่อยกู ตาย
E S
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
บายบายจุ๊บจุ๊บ
กูว่าแล้วอะไรนะแม่งทำแม่งไอ้สัตว์
แป๊บนึงเดี๋ยวไปดินู้นแป๊บนึงเป่าไปดินู้น
ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวส่งให้
โมเมนเกมนะ
ฮัลโหลไอ้ท็อป
ไอ้สัตว์
มึงนี่เอาเรื่องเนี่ยฮะ
กูว่าแล้ว
ไอเอ็มนี้ตอนไอเอ็มนี่แบบฮะยังแบบยังงงอ่ะยังงงอ่ะ
กูรู้อยู่แล้ว
ไม่ กูแข็งเว้ยบอกเลยไม่ได้แดกกูหรอก
ดูกูแข่งไม่ใช่เยี่ยมึงตามไม่ทันไอ้สัตว์
กูกับไอเอ็มเนี่ยถามกูถามกับไอเอ็มเนี่ยไอเอ็มมันไม่เอามึงว่ะมันเอากู
บอกเลยกูว่าแล้วมันแปลกๆกูบอกแล้วอย่าไปอย่าไปไอ้ควาย
กูบอกไอเอ็มมันไม่เอามึงมันเอากู
<laughs> กูบอกว่าสลับมาตัวไอ้ท็อป
กูไม่เล่นด้วยไงไอ้สัตว์
ไอ้ท็อปนี่ไหลเลยไอ้เหี้ย
มีแต่คนยุยงไอ้เหี้ย